สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รักก็จะมา รีวิว ที่เช็ดเครื่องสำอางแล้วก็ ที่ ล้างหน้านะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะ ก็คือ alcohol free อันนี้นะคะก็คือ เราจะมาใช้ดูนะคะครั้งแรก คือไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวรักก็จะล้างหน้าให้ทุกคนดูนะคะ เป็น วิธีการล้างหน้าของฉันเอง ต้องเช็ดเครื่องสำอางออกก่อน แต่ว่า ไม่เหมือนตัวจริงนะ ตัวจริงจะผิว เหลืองอะในกระจกอะ อันนี้วิดีโอแอป <laughs> ตัวจริงสวยกว่า เอาตัวจริงไป เอาตัวจริงไปได้ไหมอะตัวจริงสวยกว่า แต่ปกติไม่ได้เช็ดเครื่องสำอางแบบนี้หรอก คือจะมีแบบว่าเป็นเจลอันเนี้ยแล้วก็ แบบ ได้แบบนี้มาเนาะ ก็เลยลองแบบเนี้ย ก็คือของ L'OREAL PARIS นี่นะคะ มันราคาไม่แพงหรอกตัวเนี้ย ส่วนอันนี้นะคะเป็นของ Versace ไม่รู้ว่าเป็นของแบรนด์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก คือจำไม่ได้ด้วย ก็คือเราซื้อมาแบบไหนก็ได้นะทุกคน แต่ของเพื่อนที่ให้มาก็สวยเหมือนกัน เอ้ยก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยถามเพื่อนว่าเขาซื้อที่ไหน เขาให้มาเลยอะ คือ นี่ เช็ดเอาแล้ว หน้าใสเลยอะแบบว่า หน้า เหมือนหน้าเด็กเลยอะแบบถ้าไม่แต่งหน้าจะเหมือนหน้าเด็กใสๆไร้เดียงสาอะไรอย่างเงี้ย มีคนมา ข้างหนึ่ง ฝนจะตก มันใช้ดีเหมือนกันนะเนี่ย สะอาดหมดจดเลยอะ มันใช้ดีนี่ ราคาก็ไม่แพงด้วยอะตอนนั้นซื้อ1แถม1อะ มันเช็ดง่ายดีว่ะ เช็ดง่ายกว่าเจลอีกอะ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะแบบว่ารักรีวิวที่เช็ดเครื่องสำอางไปแล้วนะคะ 2 ยี่ห้อที่รักใช้แล้วรักบอกว่า ยี่ห้อตัวนี้ยังไม่ได้ลองใช้แบบคือสามีซื้อให้อ่ะ มีคนมา
J'étais pas prête.
C'est comme quand tu rêves.
Puis que t'avances pas.
J'avais l'impression que ça, je courais ça. Et ça avançait pas. On est essoufflé.
Oui, moi aussi.
Pourquoi les trucs ils marchent jamais avec moi?
Avec moi, il marche pas non plus. Ah bah, tu sais ce que c'est la seule fois où ça... Mais si, il fonctionne, mais c'est juste tu dois... Viens ici.
Non mais lui il a marché avant. Oh là là. Bah, c'est bon, maintenant c'est bon.
Ah, vas-y. Avant, quand je suis venue pour me coucher, la seule fois où il a réussi à s'enclencher, c'est quand j'ai mis mon cul dessous.
Ah, c'est quoi?
<laughs> Voilà, c'est vilain.
Franchement, c'est cool, c'est vachement propre.
Il y a encore tout qui tombe très bien.
Parce que si tu averse, si tu averse, c'est pas fini.
C'est Sophie qui l'a faite.
Hein?
C'est Sophie qui l'a faite.
Oh, Ah oui, je me rappelle qu'on faisait des cracks.
Mhm.
Ça avait juste être quand même bien.
Mhm.
Après, j'ai oublié, je crois. C'est bien de parler avec des gens qui préparent.
Mhm. Ah putain, il est vraiment chiant dans la roue avant. Il y a du vécu dans les toilettes.
Oui. Ah non, douche.
Tu veux pas.
J'aime pas ces trucs. Ça brasse les bactéries parmi. Ça me dégoûte.
Heureusement tu les manges après de te laver les mains.
Ouais, mais même. Je sais pas.
Oui, c'est.
J'aime pas.
เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการล้างหน้า เดี๋ยวไปขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน นี่ก็คือใช้แค่2อย่างแล้วก็ที่เช็ด แล้วตัวนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ แล้วจะ ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อบอกวิธีการ พอล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็จะต้องเช็ดด้วยโทนเนอร์นะคะ ปกติก็ไม่เคยทำหรอก แต่ว่ามาอยู่นี่เขาบอกมาก็เลยทำมา โอเค ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตาม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย